สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมแอดมินช่องเสียงศิลปิน มีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะมาแบ่งปัน เป็นข่าวที่เชื่อว่าใครที่ติดตามวงการเพลงลูกทุ่ง หรือเป็นแฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียา คงจะรู้สึกยินดีไม่แพ้กัน เมื่อไม่นานมานี้มีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางของน้องต้นข้าว ศิลปินสาวที่หลายคนหลงรักในน้ำเสียงและความสามารถของเธอ เพราะจากนี้ไปน้องจะสามารถขับร้องเพลงจากค่าย 4S Thailand ได้อย่างถูกต้อง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์อีกต่อไป ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่การขออนุญาตทั่วไป แต่มันคือเครื่องยืนยันถึงความจริงใจ การเคารพในผลงานต้นฉบับ และการเปิดใจของทั้งสองฝ่าย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ หลายคนที่ติดตามต้นข้าวมานานจะรู้ดีว่า เธอมักจะนำบทเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตหลาย ๆ เพลงจากค่าย 4S มาใช้ในการไลฟ์สด พบปะแฟนคลับผ่านโลกออนไลน์ ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าในใจลึกๆ น้องเองก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์อยู่เสมอ เพราะเพลงเหล่านั้นเป็นผลงานจากค่ายเพลงชื่อดังที่มีมาตรฐาน และเมื่อเราเป็นศิลปินคนหนึ่ง การเคารพในสิทธิ์ของผู้อื่นถือเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญ ต้นข้าวจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปพบกับคุณมานิตศรีเลี้ยง ประธานบริษัท 4S Thailand ด้วยตนเอง เพื่อขออนุญาตอย่างเป็นทางการ เธอเดินทางไปพร้อมกระเช้าของฝากเล็กๆ และความเคารพอย่างสูงสุด ไม่ได้ไปในฐานะศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่อย่างศิลปินรุ่นใหม่ที่นอบน้อม ขอคำแนะนำและเปิดใจขอความเมตตา และสิ่งที่ได้รับกลับมามันมากกว่าที่คาดหวังไว้ครับ คุณมานิตศรีเลี้ยงไม่เพียงแต่ให้คำแนะนำดีๆ เท่านั้น แต่ยังพูดกับต้นข้าวอย่างจริงใจว่า เพลงไหนที่เป็นของ 4S ร้องไปเลยลูกไม่ต้องกลัว คำพูดง่ายๆ แค่นั้น แต่แฝงด้วยความเมตตาเข้าอกเข้าใจ และให้เกียรติกันอย่างที่สุด แน่นอนว่าทันทีที่ได้ยิน ต้นข้าวถึงกับน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจ เพราะเธอเข้าใจดีว่า โอกาสแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายในวงการดนตรี โดยเฉพาะจากค่ายใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับคุณค่าของผลงานตัวเอง ข่าวดีนี้ทำให้แฟนๆที่ติดตามเธอได้ยิ้มตามไปด้วย เพราะหลังจากที่ต้นข้าวออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านไลฟ์สด หลายคนก็พากันร่วมแสดงความยินดี และรู้สึกภูมิใจแทนเธอ ที่เลือกเดินบนเส้นทางนี้ด้วยความตั้งใจ ความเคารพ และความจริงใจ ในมุมหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของลิขสิทธิ์หรือการร้องเพลงได้เท่านั้น แต่มันสะท้อนให้เห็นว่า เส้นทางสายดนตรีของต้นข้าวไม่ได้เกิดจากแค่ความฝัน แต่มันคือการลงมือทำด้วยหัวใจ และที่สำคัญคำว่าร้องไปเลยลูกไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่แค่การให้สิทธิ์ แต่มันคือการให้โอกาส ให้อิสระ ให้อุ่นใจและให้กำลังใจกับศิลปินรุ่นใหม่ที่ยังยืนอยู่ในวงการด้วยความจริงใจ ท่านประธานมานิตยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า 4S Thailand ขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าว เดินหน้าก้าวสู่เส้นทางศิลปินอย่างมั่นใจ และหวังว่าจะได้ร่วมงานกันในเร็วๆนี้ ครับ ประโยคสั้นๆ เหล่านี้กลับมีพลังมากมาย เพราะมันสะท้อนถึงหัวใจของคนทำเพลง ที่มองเห็นคุณค่าของคนรุ่นใหม่ และยินดีจะส่งต่อสิ่งดีๆ เพื่อให้เพลงลูกทุ่งไทยยังคงมีลมหายใจในทุกยุคสมัย จากนี้ไปครับ แฟนๆ ของน้องต้นข้าวก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ เพราะเราจะได้ฟังเพลงจากค่าย 4S ไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้า เพลงสนุก เพลงรัก หรือเพลงบังในตำนาน ถ่ายทอดใหม่ผ่านน้ำเสียงที่อบอุ่นและจริงใจของต้นข้าว และเชื่อว่าด้วยความตั้งใจ ความซื่อตรง และคุณภาพเสียงของเธอ น่าจะทำให้เพลงเหล่านั้นกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งอย่างแน่นอนครับ ในนามของคนที่รักในเสียงเพลง ผมขอขอบคุณท่านประธานมานิตสี่เลี้ยง และทีมงาน 4S Thailand ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ ได้มีพื้นที่ยืนอย่างสง่างาม และที่สำคัญที่สุดได้ยืนด้วยความเคารพในรากเหง้าของบทเพลงไทย สุดท้ายนี้อยากฝากถึงทุกคนว่า ทุกความสำเร็จมิได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่มาจากความตั้งใจจริง ความนอบน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติกันอย่างแท้จริง และเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าชื่นชม ที่อยากเล่าต่อ อยากให้กำลังใจ และอยากให้วงการเพลงบ้านเรายังอบอุ่นแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องเสียงศิลปินไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ของน้องต้นข้าวสุปรียาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ